ร่ำรวย เฮงเฮง สาธุ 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 วัดสำโรงเกียรติ ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ปลูกไว้นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดสำโรงเกียรติ บ้านสำโรงเกียรติ ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ภายในวัดสำโรงเกียรติแห่งนี้นะครับ ผมมาเจอต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งมีป้ายกำกับไว้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ปลูกทุเรียนดินแดนภูเขาไฟเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะครับ ในสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 ณ วัดสำโรงเกียรติ ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศในส่วนอื่นๆของวัดสำโรงเกียรติครับ และนี่คือภายในวัดสำโรงเกียรตินะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูต้นทุเรียนนะครับที่ทางวัดได้ปลูกไว้นะครับ มากมายหลายต้นทีเดียวนะครับ เข้าไปชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับต้นทุเรียนอยู่รอบๆพระอุโบสถเลยนะครับ ต้นทุเรียนนี่ครับเขามีการสร้างเป็นทางเดินชมบริเวณรอบๆโบสถ์นะครับ ดูต้นทุเรียนนะครับ ที่พระอาจารย์ทางวัดได้ปลูกไว้นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ คาดว่าอีกปี 2 ปีนะครับ จะให้ผลผลิต ให้ลูกทุเรียนออกลูกแล้วนะครับ ดูครับ อยู่รอบพระอุโบสถเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ต้นทุเรียนครับ สุดยอดมากครับ นี่คือวัดสำโรงเกียรติ บ้านสำโรงเกียรติ ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ ปลูกนะครับ ปลูกต้นทุเรียนไว้อยู่รอบๆโบสถ์เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปไหว้หลวงพ่อพระตาตนกันนะครับ และนี่ก็คือหลวงพ่อพระตาตนนะครับ
วันเดียวกันกับพ่อเลยวันพฤหัส
นี่คือภายในที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระตาตนนะครับ สาธุ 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 วันนี้ช่อง YouTube Sisaket Channel เพจวินี่ราศีสไล เพจหาอยู่หากินแบบบ้านๆวิถีอีสานบ้านเฮา เพจ Sisaket Province Thailand มากราบขอพรหลวงพ่อพระตาตน ขอให้ลูกหลานสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เฮงเฮง สาธุ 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 นี่คือ ดอกไม้ ที่อยู่ที่วัดสำโรงเกียรติตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมกันนะครับว่า ข้างในนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยงามแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะครับนี่ตรงนี้ ก็สวยงามดีครับ อ่ะเดี๋ยวถามน้องๆเขาดู อันนี้เขาเรียกดอกอะไรครับเนี่ย ฮะไม่รู้เหมือนกันเหรอครับ น้องๆเขาก็บอกว่าไม่รู้นะครับ เขามีมานานหรือยังครับเนี่ยมาเมื่อก่อนไม่เคยเห็นนะดอกไม้แบบ
น่าจะเพิ่งทำ
อ๋อเพิ่ง
เห็นเหมือนกัน
เออเพิ่งทำนะครับ อยู่ที่วัดสำโรงเกียรติตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ